สวัสดีครับผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับคลิปนี้ชุลฮุกครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศแบบ อ่า ชุลฮุกวุ่นวายจังหน่อย อัปเดตโคกหนองนาครับช่วงนี้ อยู่นี่กับสวนครับฝนเริ่มเบิด ตอนนี้กำลังเป็นงานด่วนนะพาพี่น้องชมบรรยากาศ งานด่วนครับ เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าออกจากทาง นี่คือเข่ายังบ่พอเกี่ยวครับแต่ว่า เจรจากับเจ้าของทีว่า มันต้องเป็นถนนเข้าไปแล้ว ขอเกี่ยวเข่าออกก่อนนะก็ก่อนได้บ่เพราะว่า รถดินตอนนี้จอด standby เพียบเลยครับเพราะว่าไม่มองเท่ครับ ตอนนี้ผมสร้างดินมาสองร้อยก็รถตอนนี้เสริมคันคู่ เสริมคันคู่ที่มีปัญหาช่วงน้ำท่วม ที่บ่าวนิพนธ์ได้ทายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วกับคูนดินมองจะเฮ็ดเฮือนเดี๋ยวจะจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศด้านพุ่น อันนี้ก็รถดินจอด stand standby ครับ โอ้เมื่อยครับบ่าวนิพนธ์กับแลนทึ่งฝังทอทึ่ง อันนี้เบิ่งนางเอกเขากำลัง หยุมเข่าครับ นี่เป็นข้าวเจ้ากลางตอนนี้พายุกับมาเพราะพายุครับ
มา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 หาเขา
โอ้ครับมืด กำลังเกี่ยวเข่าออกจากทางครับ นี่บรรยากาศสดๆ
เออ
<laughs> ได้ผู้ซอยได้ผู้ซอยครับอันนี้เป็น เจ้ผู้เพิ่นมาลงดินเกี่ยวเข่าเองเลยครับเนี่ย <laughs> นี่นางเอกเข้ากับฮุบเข่าวะเนี่ย อะเกี่ยวเข่าเจ้าซะแล้วฮุบฮุบฮุบอีลาฮุบ
เกี่ยวแล้วละ อ้าวฮุบฮุบฮุบมาฉัน
โอ้คือดักกันวะ สองมือตัวนี้ ฮะ อึ๊บอึ๊บเงง โอ้มันหนักปีนใส่หลายพวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจับบ่ได้นี่ล่ะ
บ่เอาสองคนนะทางนั้นทางนี้เชียวผู้เดียว เอาเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาเขาเอาเขาขึ้นไปให้ก่อน ไม่เบาตัวป่ะ
เอาสามรถละบอกสามสี่รถละบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน อันนั้นหายไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง อึ๊บอึ๊บ โอ้ เขารอดนี่เขาสีแซบขนาดเลย เอาเป็นคนซื้อเองครับซื้อออกจากทางครับ เป็นเขาเจ้ากลาง ชุลฮุกครับ อ่าตอนนี้ต้องเอาตัวให้ รถดินนะครับ นี่เป็นบัตรตัว บัตรเถี่ยวครับ ตอนนี้เบิดไป อ่าหกสิบ อ่า สี่สิบเถี่ยวครับสี่สิบตัว สองเถี่ยวแล้วเมื่อกี้นี่ครับ อ่า หนึ่ง อ่าสองครับ โอเค นี่เป็นถนน ติดถนนใหญ่ครับถนนใหญ่เขามาที่บ่าวนิพนธ์ประมาณห้าสิบเมตรครับ นี่เป็นแนวถนนสาทางสาธารณะครับ ที่นี่มันเขามาสุดนี่มันไปต่อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นมาดำหน้าใส่ทาง ที่นี่เขาจริงๆแล้วอาทิตย์หน้าจะพ่อเกี่ยว แต่ว่ามันก็เต็มเม็ดแหละครับมันพ่อเกี่ยวแหละขั้นแดดอีกสองมือเกี่ยวได้เลยแต่ว่า มื้อนี้ขอด่วน <laughs> ก็เลยเจรจากับเจ้าของทีเพื่อจะเอาดินลง ให้มันแล้วครับ เอาพูดก็ได้ตัวเอ้ยแทงน้ำพุ่น
เอาไปเอานอนอยู่แล้ว
ฮะโทรศัพท์นี่
ฮะ
เอ็ดให้ดูจะกดไลค์กดอย่างให้นี่เอ้ยยังบ่ได้เอ็ดนะเอ้ยบ่เป็นเลย
บ่ ห่วย
อืมมา
บ่ให้อยู่บ้านของพ่อกันได้บ่ติดตามกันนี่
เอาบ่ได้
ฮะ
บ่ได้ต้องหาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาใหม่ แป๊บนึง
เอาตัวนี้ไปเทละตัวนั้นค่อยก็ได้
พวกรถสิบล้อนี่เขาเบิ่งนะยังมื้อแรงเขาจะเบิ่งใส่กันเลย
บ่
เอาหมอหนุ่มนี่ที่แรกมึงหนุ่มมันยังโทรมาหาแต่แรกๆคุณเพื่อนแล้วอยู่วังใดมาอยู่นานโบสถ์พุเด้อว่าตะกี้นี่ยังบ่มีมาอยู่นี่
ตอนนี้กำลังหา ขยายฐานครับเอื้อยอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าไปลงใต้ดินบ่เบิ่งโทรศัพท์จักเทื่อว่าซั่น อ่า
โอ้เอ้ยเขาก็มีอยู่ลูกเอ้ยเขาก็มีว่าแต่เอ้ยเอ็ดบ่เป็นเอ้ยหากะซื้อโทรศัพท์แบบสิ
ว่า เอา นี่ละ
กดให้เอ้ยหรอบ่
กดแล้ว
เออ
พี่ตาเด้อเด้อเด้อกระดิ่งไว้พร้อมไหม อ่า
เออ
นี่ครบเลย เอาถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อนี่เดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง
เออ
นางเอกเขา กำลังลุยครับ
นางเอกสู้ๆนี่หันหน้ามาสู้ๆนางเอก
ครับโจมเขาครับบัดนี้ เบิ่งบรรยากาศเกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขาเจ้ากลางเขาว่าแม่นจะเขาเจ้าของนะครับ เกี่ยวออกจากทางแบบ <laughs> ให้นางเอกมาเกี่ยวถ่า
เกี่ยวผู้เดียว
นี่ปีนี้เขาได้ไปเกี่ยวอยู่ลาวมาเกี่ยวเขานี่แล้ว
เกี่ยวเยเหนียว <laughs> ได้บรรยากาศ
เกี่ยวเขาออกจากทาง นี่คือความสูง ที่ดินที่บ่าวนิพนธ์ถมครับ อาจจะประมาณสองเมตรสองเมตรอยู่ครับ มันเก็บเขาออก ตอนนี้ใกล้จะมีทางเขามาสำเร็จแล้วครับบัดนี้ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายที่จะลงดินปั๊บปั๊บอ่าโครงสร้าง แล้วก็จะลงต้นใหม่ นะมาเลยผมยกเอง อ่าผมเลยไอ้เมีย มายกกับเมียผมผมผมจะยกข้างนี่ อ่า
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย มา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไปดึงไปเออ อ่ะ
ได้เยอะ เดี๋ยวเด้อ
อยากจะห่อ
ให้เอ้ยขึ้นก่อน
ไป
บ่ละบอก
จ้าเบิดแล้ว
มาแล้ววะ
เบิดแล้วคันบ่เกี่ยวอีก
ได้ซ้ำนี่วะ เว้ย
ห้าร้อยสนิท
คันบ่เกี่ยวเอาอีก
ได้สองคนเฮ้ยเขาจะเข้า
สองคนเนาะ แล้วไปเขาจะมาฟาดเราตามันแห่งฟาดเขาสองคนเขา
ฮอน <laughs> เกี่ยวผู้เดียว
อ่ะ ร้อย
ใช่
เซฟครับมีบางเทละดินแล้วบ้าเนี่ย
เขาเม็ดงาม
โอ้เขาเขากำลังงามเนาะ
มันถึงมันเตะมันเต็ม
ยังพอได้แก่คักประเด็น
มันแก่ครับ
อืม ยังไม่ได้แก่คัก
พักเยอะ
คันใส่ละเกี่ยว
อืมเข้าดีเที่ยวเนาะ
ตอนนี้ ทางเขาเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะ ตอนรถดินเทพท่าน พาพี่น้องชมบรรยากาศทั้งใต้ อ่าครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเจ้าของนะบัดเนี่ย นี่คือทีมงาน นี่ครับดิน ตรงนี้ผมคูนขึ้น คนละระดับ กับ พื้น อ่ามองนี่จะเป็นหมองยกบ้านริมน้ำจังหน่อย ฝั่งนี้ก็คูนไว้ เพื่อเอาเป็น รีสอร์ทนอกดาว เฮ็ดหลังน้อยๆครับเอาไว้ให้ พี่น้อง หามาแต่ลาว มาเยี่ยมมายาม หาปลาเปิ้ลหาปลาเถาไปเถามาเยี่ยมมายามครับ ตอนนี้กำลังทยอยใส่ครับ ขั้นคู่ที่ต้องเสริมที่ผมว่าต้องเสริมนะครับตอนนี้เริ่มเสริมแล้ว พอเสร็จจากนี้ผมก็ต้อง ไล่ปลูกตะไคร้ปลูกต้นไม้ครับก็น้องปิ้นมาเนี่ย อัปเดต โคกหนองนาแบบฉุกเฉินแล้วครับแบบฟ้าวๆ แบบชุลฮกให้พี่น้องชมบรรยากาศ แต่ละมือแต่ละเว้นกับอยู่นี่แหละครับช่วงนี้บ่ได้ไปเล่า เป็นช่วงที่เฮ็ดห้างจะครบปีแล้วครับ จะครบหนึ่งปี จะครบปีแล้วสำหรับการ อ่า มาเฮ็ดอยู่นี่หลายเดือนแล้วครับกับน้องปิน อยู่นี่อยู่กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินกระท่อมน้อยหลังนี่ อยู่เฮ็ดเวียกสองคน ลุยกันอยู่นี่ เฮ็ดห้างเฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้าครับเฮ็ดไว้ เพื่อน้องที่เอาเพื่อ อ่าปัจจัยสี่คือสิ่งที่สำคัญก็คือที่อยู่อาศัยครับก็เลยต้องทุ่มเทกับมันอยู่หมองนี้ ตอนนี้เงินทองก็มาลงหมองนี้ทั้งเบิดครับได้มากก็มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ แล้วก็ ต่อไปก็คือต้องพอเสร็จจากลงดินก็ต้องปลูกต้นไม้แหละครับลงต้นไม้ครับ ลงตะไคร้ยึดให้ยึดหน้าดินไว้แล้วก็บ่ให้มันพังปลูกที่ๆแล้วครับ อันนี้รถดินก็ทยอยมาเต็มเลยครับพอผมสั่งไว้ สองอีกสองร้อยรถเป็นดินทั้งเบิดก็จะประมาณพันรถครับที่ถมมองนี่ กา ถามว่าเบิดหลายบ่ก็เบิดหลายอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่ามันเฮ็ดอย่างไรได้มันจำเป็นครับ คันบ่ถมมันก็สิปลูกบ่ได้ครับเฮือนเพราะว่า ระดับไฮหน้ามันต่ำแห้งครับ อ่าจริงๆแล้วที่ของบ่าวนิพนธ์บ่ได้ห่างจากถนนใหญ่ครับ นั่นคือถนนใหญ่ครับ เส้นทางไป อำเภอบ้านม่วงไปบ้านดุงครับไปคำชะโนดแล้วก็ไปอุดร อ่า ผ่านไปมาทางนี้กับมาทางคำตากล้าครับ อำเภอคำตากล้า ห่างจากถนนใหญ่มาห้าสิบเมตรครับ ประมาณห้าสิบเมตร รถไถตอนนี้กำลังเร่ง แล่น หน้าแล่นหลังเนี่ยครับ <laughs> แล่นไปดันทั้งพุ่นแล้วก็มาดันทั้งพี่ เพราะว่า ฝนตกครับ เมื่อกี้นี่ฝนตกเมื่อเมื่อคืนนี่ กับช่วงตอนเช้าๆครับ มันก็เฮ็ดให้รถเท่บ่เท่เท่บ่ได้ครับ ที่นี่ฝนมันหยุดแล้ว ฝนมันหยุดเริ่มเริ่มแดดมีแดดน้อยๆเฮ็ดให้ดินมันหมังก็เลยต้อง ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเขียวกับเวลาครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนลงมาอีกเพราะว่าช่วงนี้เป็นพายุ พายุนี่เขามาดีเหลือเกินครับแล้วก็บอกว่าพายุลูกสุดท้าย อ่ารอบที่แล้วก็ว่า รอบที่แล้วก็ว่าพายุลูกสุดท้ายครับแต่ว่า ก็มาอีก อันนี้ก็จะเกี่ยวเข่าแล้วพี่น้องเกี่ยวเข่ากับฝนตกลงมาใส่ครับ ฝนฝนตกลงมาใส่ตอนเกี่ยวเข่า ฝนตกย่ำหนาว ตอนนี้กำลังลุย นี่คืออัปเดตให้พี่น้องชมบรรยากาศ อยู่นี่ครับช่วงนี้ก็บ่ได้หายไปไสครับก็อยู่แต่สวนนี่นะครับแต่ว่าบ่ได้มีโอกาสเฮ็ด คลิปให้พี่ให้น้องได้รับชม เพราะว่าก็ยากครับพี่น้องครับยากช่วงเฮ็ดช่วงสร้างครับ มันยังบ่เข้าที่เข้าทางครับชีวิต ถ้าแม่นนี่แล้วถ้าแม่นสปป.ลาวเปิดก็คือสิ มีเวลา ชีวิตเข้าที่เข้าทางก็นี่ครับ เทแล้วครับเทเลย ตอนนี้กำลังถมใส่ทางครับ ทางนี่ อ่า จริงๆเป็นทางสาธารณประโยชน์ครับ แต่ว่า ผมก็ เป็นเจ้าภาพเพชรผู้เดียว เพราะว่าที่ผมมีมีที่ผมอยู่ข้างในผู้เดียว อ่าที่ใส่สัญจรแต่ที่แปลงนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดนาซื่อครับ แต่ว่า เราเที่ยวอยู่ข้างในก็ ก็เฮ็ดให้มันแล้วซะกะพี่น้องในเที่ยวนำก็ ถือว่าได้ประโยชน์ร่วมกัน เพราะว่าจังใดกะคันบ่เฮ็ดทางกะเข้าไปบ่ได้อยู่แล้วครับก็เลย เฮ็ดทางเองอีกครับเพราะว่า จริงๆที่สาธารณประโยชน์ก็ถ้าแม่น อันนี้ก็ต้องทั้งอบต.ผลักดันงบประมาณมาแต่ว่า ยังบ่ได้ อยู่ในวาระและกะทางนี่ ทางนี่เพิ่ง เพิ่งจะมี แต่ว่าในในโฉนดในหลักเนี่ยมันมีทางสาธารณประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่าทางเนี่ยเพิ่งจะมาเปิด ผมกับภาวนาว่างบประมาณมากเออคงคงคงดีครับ ผลักดันงบประมาณลงมา ผู้นำชุมชน ผลักดันงบประมาณ ลงมาเนี่ยก็ คงสะดวกสบาย แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเฮ็ดเองครับ คือบรรยากาศพาพี่น้องชมบรรยากาศกับมือที่พายุเข้า
มันโทรหาเพิ่นนะถ้าโทรบ่ติดล่ะ
พาพี่น้องย่างมาเบิ่งข้างใต้ครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ฝนหยุดก็เลยต้องเร่งครับ นี่คือหลังจากที่เขาเสริมขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ เบิร์มเฮียครับ กันพังนะครับจริงๆมันเฮียตั้งแต่น้ำเซาะแล้วครับ แต่ที่นี่เขาเสริมขึ้นมา มันก็หายไปหลายเลยครับบัดนี้ จริงๆน้ำเซาะหายไปเลยครับกันพังช่วงนี้ ครับ ตอนนี้เสริมขึ้นมาน่าจะ ห้าสิบเซนครับ น่าจะระดับห้าสิบเซน จริงจะเอาอีกสั้นหนึ่งครับ อีกสั้นหนึ่ง จะเอาความสูงระดับหัวนะครับ เพราะว่า เวลาน้ำมากอะสิ หอดพี่ นี่คือด้านหลัง เนี่ยต้องถอยมากนะครับ ยิ่งถมสูง ความกว้างก็ยิ่งเหลือน้อยครับ ความกว้างน่าจะเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่เมตรครับ โดยประมาณ ตอนนี้ได้ น่าจะ สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละครับ ทางนี้ เดี๋ยวต้องทั้งเทิงใส่ ด้านนี้ใส่บ่หนาครับแต่ว่าจะจะเอาช่วงนี้ต่ำๆเดี๋ยวเอาขึ้นมาหนาๆจังหน่อย เอาเลยเอาเลย